ห้าวันเนี่ยเรากลืนอาหารได้หายใจสะดวก
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอน้อยลงเป็นตะคริวน้อยลง
ค่ะ
แล้วจากนั้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจน
ป้าไปกินอะไรมาเนี่ยไปกินยาอะไรไม่ต้องฉายแสงแล้วนะหยุดได้แล้วเพราะมันยุบมันดีมากเพราะก่อนหน้านั้นนะคะคือว่าบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวัน
ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่เก้าเซนนั้นหาไม่เจอ ผมเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
คือมีเลือดกระปิบกระปอยอยู่เรื่อยๆ กดไปที่หน้าท้องเลือดมันก็จะไหลออกมาเยอะเลย พอหมอตรวจปั๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นระยะที่สามถึงสี่ลามไปที่กระดูกเชิงกรานพอให้คีโมไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อยเราเพลีย เราไม่มีแรงให้ไปประมาณสักสี่หรือห้าครั้ง ลูกสาวอยู่อเมริกาก็โทรมาบอกว่าแม่ลองใช้นวัตกรรมอันนี้ของดรคนนี้ดูซิพอทานไปสักหนึ่งอาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราเห็นผล พอเราเริ่มแข็งแรงอะแล้วค่าเลือดของเรามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกเดือนจนจนให้ไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วครบคอร์สแปดครั้ง แข็งแรงมากรู้สึกเราสดชื่น แล้วน้ำมังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากพอทานแล้วโอ้โหเราแบบสดชื่นมากมีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าตอนที่เราไม่เป็นมะเร็งอะ
คะ อืม อืม
ต้องใช้คำพูดนี้จริง ๆนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอาการปัสสาวะกระปิบกระปอย มีเลือดปนออกมาปรากฏว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆ มันแพร่กระจายไปที่กระดูกสันหลังผมทำให้ผมเป็นอัมพาตครึ่งตัว ผมได้มีโอกาสใช้นวัตกรรมของ APCO แล้ว ร่างกายผมก็ดีขึ้น ผมเริ่มเดินได้ก้าวได้ ไปห้องน้ำได้ ครับ ก็ผมถือว่าผมโชคดี
ไกรรัตน์นาคเงินค่ะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคำเจอที่ที่คอที่ข้างหูเนี่ยหาหมอหมอเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะไปรักษาแล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรมแบบโก้เราก็เริ่มทานเลยค่ะก็ไปฉายแสงแล้วพอเราฉายแสงไปทุกสิบเอ็ดครั้งหมอเขาบอกป้าป้าไปกินอะไรมาเนี่ยไปกินยาอะไรไม่ต้องฉายแสงแล้วนะหยุดได้แล้วเพราะมันยุบมันดีมากเพราะก่อนหน้านั้นนะคะคือว่าบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวันหมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัดจะให้คีโมหันมามองหน้าสามีก็บอกไม่ต้องกินยานี่แหละกินนี่แหละแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี่ไปอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะคือมันดีทุกอย่างนะคะ
เป็นมะเร็งเต้านมตัดสินใจไม่รักษาเลยเพราะดูการผ่าตัดขั้นตอนฉายแสงคีโมคือมันดูทรมานเราก็เลยไม่เอาดีกว่าอาการตอนนั้นก็คือมันมันแย่สุดๆแล้วคือคือทุกอย่างมันมันใกล้จะดับอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ทิ้งไว้กี่ปีคะที่ไม่ได้รับการรักษา
ประมาณสักสิบเอ็ดปีได้เลยในที่สุดก็มาเจอนวัตกรรม APCO
กี่เดือนถึงรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มจากห้าวันเนี่ยเรารู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นดีขึ้นได้
อืมค่ะตอนแรกที่
ตอนแรกคือเดินไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวเลยเหรอคะ?
ก้าวขึ้นบันไดได้แค่สามขั้นทุกอย่างพอสิบห้าวันเนี่ยเรากลืนอาหารได้หายใจสะดวก
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอน้อยลงเป็นตะคริวน้อยลง
ค่ะ
แล้วจากนั้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนห้าเดือนเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติได้เลย
อืม
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ลามไปที่ปอดที่ไตกระดูกขานี่หนักที่สุด ใส่เหล็กไปประมาณปีครึ่งคือกระดูกไม่ติด คือตอนนั้นมีเพื่อนเขามาบอกว่า เขาหายแล้วนะเพราะเขากินอันเนี้ย
อืม
ก็ใช้มาเราแข็งแรงขึ้นเราทานอาหารอร่อยขึ้น ปรากฏว่าหกเดือนผ่านไปกระดูกงอกขึ้นมาเต็มโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยขอบคุณนวัตกรรม
ค่ะ
APCO มากๆเลย
เป็นมะเร็งที่เต้านมก็ปล่อยมาถึงสี่ปีจนกระทั่งอาการมันฟ้องแล้วค่ะมันปวดแสบในในร่างกายฉันก็เลยตัดสินใจเลยว่าต้องเจาะ ระยะนั้นดิฉันก็ได้รับประทาน
นวัตกรรมของแอปโก้
นวัตกรรมตัวนี้พอมาฟังผลนะคะคุณหมอบอกว่าทำไมแผลคุณที่เจาะเนี่ยมันไม่เน่ามันแห้งครั้งสุดท้ายก็ไปตรวจมาคุณหมอก็บอกว่าปกติไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วคุณหมอก็ยังแอบกระซิบเลยว่าไปทานอะไรมาเหรอคะ
อ่า
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สามระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยเจ้านายผมเองได้นำนวัตกรรมของ APCO เอาไปให้ผมทานทานไปได้สักสามวันตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่เป็นอยู่ประมาณสักสองสามวันวันผ่าตัดคุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอก็ไปเยี่ยมอาการก็ถามว่าคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมาผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่เก้าเซนนั้นหาไม่เจอผมเอง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
นักวิทยาศาสตร์ไทยได้ใช้สารสกัดจากพืชกินได้ สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดรักษามะเร็ง รวดเร็วและปลอดภัยที่สุดได้แล้วครับ